ฉันชื่อดำดงอยู่ดงมองไฟไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบอลไม่มีลมไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่ต่อโดดเดียวมันก็แสงเดียวดาย
เสียงกรี๊ดมา
อยากจะมีแฟนเกี่ยวแพ้ข้างกายผู้กับยาตาคู่กับยายไม่สวยไม่ใช่หุ่นเอ็กซ์ก็ตายถ้ารักกันแล้วคุณไม่เคยไม่เคยจะมีทีเด็ด โอ้โอ้ ตายแล้ว
หนึ่งสเต็ป เออ
เออเออพอได้แล้ว พอ สักทีนึงก็ ไม่ต้องเต้นโชว์มากนักหลายหรอกเด็ก ก็ไม่ได้อยากเห็นเองเต้นก็อยากเห็นเองร้อง
วันนี้ดำดง ภาคเสียงโคราชรับชมครับ
โอ้ไม่ได้พากหรอกแต่ฉันคนโคราชฉันก็พูดเป็น เนาะ ฉันพูดตรงนี้นะฉันสบายใจฉันแหละฉันได้พูดเพราะว่ามีคนฟังฉันออก เอาเถอะเอาเถอะราชบุรีก็ราชบุรีต่อแม่ ฉันที่เอาให้งงเลยเนี่ย โอ้ เขินไหม แต่งหน้าเต้นโผก็นั่งอยู่ข้างหลังพ่อฉันล่ะ พ่อบอกลูกมึงเป็นขนาดนี้เลยนี่บอก บอกฉันไปเล่นตะนุนฉันเหลือไม่เท่าเก่าก็มาเลยเด้อแม่ จ้า เดี๋ยวมาถ่ายกันตอนโอ้แม่ หายมาค้ำเนี่ยหนูก็โต๊ดแต่ที่เนี่ย โต๊ดเลยโต๊ดเปื่อยเลยเดี๋ยวเหม็นเขียวอึบเลยเดี๋ยวเนี่ย โอ้ขอบคุณครับ จ้า เดี๋ยวก่อน แม่ หนาวไหม หนูเห็นเห็นหนาว จ้า ขอบคุณตรงจบไปแต่แบบนี้
แหมวันนี้มาบ้านตัวเอง
ทำไมอีกอะ ทำไมอีก
คุณพูดภาษาอะไรผมฟังไม่รู้เรื่อง
ผู้คน ไม่เรา เวลาหนูเล่นตะนนหนูพูดภาษากลางตะเข้าหนูหนูจ จ็บกูกลิ้นตะเกีย โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะแม่นะจ๊ะขอมีความสุขความเจริญนะแม่เด้อ เอาอวยพรแม่จะงงขอบคุณค่ะ ก็จัง เอาละที่นี่แหละ เอื้อเปิด จ้าแม่จ้ะ วันนี้เราคอยดูเธอ เขาฟังไม่ออกเลยหนูจะพูด เฮ้ยดูด้วยถิ่นใครเลยเนี่ย ไอ้อ้วน ดูที่ถิ่นใครออกออกให้ได้ด้วย โคราชเอ้ย หาเรื่องให้แล้วเคลียร์ให้ได้ โอ้โห ชีวิตสบายใจได้เวลามานี่น่ะ เพราะว่ามันพูดได้ไงแม่ อยู่ตรงนู้นน่ะ เวลาพูดตะเขาหนูเจ็บกกลิ้น พอเจ็บกกลิ้นพูดเองพูดภาษากลางไม่ค่อยได้ดอกเด้อ แต่ว่าพูดราชบุรีป๋อเลย ดีดีสนใจหรอดีคนเนี่ย โคราชเอ้ย เอาลูกเอ้ยมาฝาก โอ้ยพอแล้ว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  พอแล้วเว้ยพอแล้วเว้ย คืนเลย หนูคืนคืนเนี่ย จากวันหนูเล่นสวยๆพ่อก็ไม่มาดูหนูดอก พอหนูเป็นกันนี่ก็มานั่งดูนั่นน่ะ หน้าดำปืดอยู่ทางหลังเวทีน่ะพ่อหนูน่ะ ขอบคุณค่ะ
นะ
ไปหาแฟนหลวเนาะเออ เออคนที่แฟนก็ไปหาแฟนหลวเนาะแม่เนาะ
พูด เนาะนี่แปลว่าอะไร
โอ้เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะแม่เห็นไหมล่ะ เคยเนาะเนาะเนาะไอ้พูดไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้ความเลยนั่นน่ะ โอ้โหลาดลีโอ้โหลาดลีบ้านเองเรียกมอไซค์บ้านเขาเรียกว่าเคียง
บ้านผมเรียกว่ารถเครื่อง
บ้านนี่เรียกมอไซค์
แล้ว บ้านคุณเนี่ยมอเตอร์ไซค์วินเรียกว่าอะไร
เอ้าก็เรียกมอไซค์วินตัวเนาะ
บ้านผมเรียกว่าเมเครื่อง
บ้านบ้านเองเป็นที่ราบสูงอะเนาะ บ้านเองที่ราบสูงเองก็พูดนั่นกูอะ หาแฟนดีกว่าเนาะเท่านั้น
แฟนชื่ออะไรจ๊ะ
โอ้ เอานี่ดิยืนอยู่นี่ตาตีอยู่นี่นะ
อันนี้คือเขยโคราชใช่ไหม
เอาบอกฉันบอกเขาแล้วฉันบอกเขาแล้วว่าฉันเอาโคราชเอ้ยเอาเคยมาฝากฉันว่างี้
ถูกใจใช่เลยใช่ไหม
โอ้ฉันก็ไม่รู้นะจะถูกใจฉันแค่นั้นแหละ
โอ้อาการดำดงนี่มันระเวกระวืนแถวอ่ะ
เออถ้า ถ้าถ้าฉันระวังระเวิงแกก็ลำลาลำลายวะ เอาทั่ว เอาทั่ว น้องโคราชใจดีอย่าหายใจดำเด้อ ข่าเป็นข่าขิงเป็นขิงตะไคร่เป็นตะไคร่โอ้ไม่ใช่เด้อกิ ไปดีกว่านอนทางนั้น
โอ้ทำไมอาการสลวนแถวอ่ะ
เอาเถอะเอาเถอะมันจะสลวนนี่มันแค่ฉากแรกเห็นไหมเขาหากันครืนกันครืนน่ะนะ
จะไปหาแฟนใช่ไหม
ไปหาแฟนดีกว่าทั้งนั้นเออ เนาะแม่เนาะ เออไปหาแฟนดีกว่าทั้งนั้นชีวิตนะ โอ้ยยังหล่อเท่เนาะ
ขออนุญาตสักครู่ได้ไหมจ๊ะดำดงจ๋า
ทำไมแกเลย
ถ้ากรรมการจะขอให้ดำดงจับรางวัลสักครู่ได้ไหมจ๊ะ
<laughs> มีอีรางวัลข้างนั้น
มีกี่รางวัลครับ แปดรางวัลใช่ไหมครับ ห้าร้อยสามรางวัลสามร้อยสามรางวัลแล้วก็ สองร้อยกับหนึ่งร้อยสองรางวัลครับ
แม่มา แม่มายืนตรงนี้มา มาโน่นที่นั่นให้มา แต่ว่าสัญญากันก่อน ได้เออนึกว่าจะจับทุ่มกันเอาหรือยัง
อ่ะเราจะจับบัตรสองร้อยกับหนึ่งร้อยก่อนนะจ๊ะ
จะล่วงหรือยัง
อ่ะ
โอ้ตรงนี้เรียกขยันเรียกแท้
สองร้อยกับหนึ่งร้อยในอย่างละหนึ่งรางวัลหยิบมาก่อนเลยจะสองใบ
สองใบมาสองใบ
บัตรสองร้อยบัตรหนึ่งร้อยเตรียมตัวครับ
สองร้อยหนึ่งร้อย
ล้วงดีๆเด้อ
มีงูไหมนี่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  เอานี่เอาไม่เอา โอเค โอ้
เลขอะไรอย่างวะ
บัตร บัตรราคาสองร้อย โซนซี ซี เลขที่นั่งสองสองแปด สองสองแปด
สองสองแปดยกมือครับ ยกมือแล้ววิ่งมาเลยครับผมมารับรางวัลครับ ถือบัตรมาด้วยนะครับ
ได้อะไรนี่แม่ โอ้เตารีดเอา เตารีดสองร้อยเลยนี่กู ไม่หรอกแม่ คุณค่ะ ไออันหนึ่งโซนสี่ สองสองเก้า ไม่มีชื่อ บัตรราคาสองร้อย โอ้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  อืม นี่
ทันใดนั่นเอง ก็มาเจอกันเข้าพอดี จอมยุทธเจอดำดงครับมันก็ต้องประลองวิชากันหน่อย ย่อย่อ
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอา
อ้าวยังไงดี
ผัวเมียเขารักกันมากผัวเป็นขี้กากเมียเอายาทา
โอ้โห
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอี
ผัวเมียเขาไป ตลาด ผัวซื้อประกาศเมียซื้อวันที่
โนออนมีใหม่ๆกว่านี้ไหมมีใหม่ๆหรือเปล่า
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอู สระอูเอาได้ไหม
ผัวเมีย อีหาเอาเนี่ยเขาลองยากเลย
เอาเอา เอาเอา
ผัวเมียเขารักกันแซ่บ ผัวไปซื้อแฟบเมียซื้อสบู่
โอ้โหฉลาดครับ
อ่าเก่ง
เอาวะ
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระรวย
เฮ้ยหาเฮาแม่งลองยากอะ ผัวเมีย ผัวเมียทะเลาะวิวาท ผัว ผัวฟาดด้วยกระจาดเมียฟาดด้วยกระบวย
โอ้โหเป็นไงฮะ
คนเก่ง ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระเบือ รอบนี้ไม่เอาผัวเมียนะเอาอย่างอื่น
เออ
มาครับ มึงร้องได้ไหม
เออ
กูเห็นมึงผัวเมียตลอดมึงไม่ต้องวนกับผัวเมีย
เออเออ
ได้ไหม
พ่อกูขายปลาหมึกพอตกดึกดึกเป็นหัวแม่มึง
อ่า
หาไม่ ลองยากลองเย็นนี่เว้น
ที่มึงพูดยากกูยังไม่พูดเลย
แม่งบ้านแม่มึงสอนให้ร้องงี้เนี่ย
อะไรนะ
บ้านแม่มึงเขาให้มึงร้องงี้เนี่ย
คนโคราชนี่เขาดีนะเวลาด่าไม่รู้สึกเคือง ตลกอ่ะ
กูด่ามึงเหรอนั่นนี่
ก็กูรู้แล้วกูตลกอ่ะ
นี่ทะลึ่งก็กูมากเลย มึงดูด้วยมึงดูน่ะ
ทำไม อะไรอ่ะ
มึงมึงดูพวกกูนะโคราชเอ้ย จัดการให้หาเอานี่ที
อะไรคือหาเหากูคือด่ากูเป็นเหาอะเหรอ ฮะ
กูด่าแบบกัดเขียวเหนียวฟันน่ะมึงเข้าใจไหม กัดเขียวเหนียวฟันน่ะ
อะไร ไก่เคี้ยวเหนียวฟัน
ไอเออไอไอหาเอาเนี่ย กูแค่แค้นมึงหลายกูแค้น
มี มีอะไร มีอะไรที่แรงกว่านี้รู้สึกไม่แรงมีอะไรแรงกว่านี้ไหม กูรู้สึกมึงมึงด่ากูแล้วกูรู้สึกฮา
อืมฮ่าฮ่าไอ้คนคุก ด่าเนี่ยด่าเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยชีวิตนี้ไม่เคยติดคุก ไม่เคยเลยไม่เคยติดคุกเลย
กูไม่กูไม่ได้ว่ามึงนั่นไอ้คุยไอ้ไอ้คนคุก
กูไม่เคยติดคุกมาเลย
เออมึงไม่ตู้จักเลยดีแล้ว
เลย
กูจะด่ามึงไม่จำเลยแหละวะเนี่ยเอา ฐานะกูละมา
แล้ว มันด่ามากูก็ด่าสวนไม่ได้ไม่รู้มันด่าอะไรกูมั่ง เออพอดีว่า ผม โอ้ยเกะกะ พอดีว่าผมเดินทางแถวนี้เจอคุณหน้าตาสวย ขอร้องเพลงเกี่ยวกับคุณสักนิดหนึ่งได้หรือไม่
โอ้โหกูจะยอมลดตัวเกี่ยวกับมึงเด้อ กูจะยอมลดตัวร้องเพลงกับมึงเด้อ สภาพเธอคือหมาเน่านี่
อันนี้กูฟังออกนะหมาเน่ากูฟังออกนะ แล้วร้องเพลงแบบว่าเป็นเพลงจีนสักหนึ่งผลงานเพลงไหม ดวงตาดวงใจสักหนึ่งผลงานเพลง เอาเพลงจีน ร้องแบบจีนทำนองแบบจีน
กูจะต้องลองตามมึงอีกโอ้
นี่คือความตระการตาด้านหน้าเวที ชุดแดงก็คือคู่แข่งกับจิ๊บมัน
มันคือ
กูจะพูดทำไมวะ โป้ยเซียนโป้ยเซียนส่งเล่งคงจังลังเซียนโลตัวลิชาลิคาลิโซโกลิโชโคลิก
แน่
จีน